สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูน้ำฝนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องสุภาษิตพระร่วงค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณค่าจากสุภาษิตพระร่วงได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสุภาษิตพระร่วงกันค่ะ สำหรับสุภาษิตพระร่วงนั้นจัดเป็นวรรณคดีคำสอน ซึ่งมีที่มาจากการรวบรวมคำสอน หรือสุภาษิตเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณเข้าไว้ด้วยกันค่ะ มีการสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในสมัยสุโขทัย แต่ไม่ปรากฏผู้แต่งอย่างชัดเจนค่ะ ทั้งนี้นะคะคำสอนในสุภาษิตพระร่วงนั้นได้แบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันค่ะ ได้แก่คำสอนที่เป็นข้อห้าม และคำสอนที่เป็นคำแนะนำค่ะ เราสามารถนำมาวิเคราะห์คุณค่าได้ นั่นคือคุณค่าทางด้านเนื้อหา และคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ค่ะ มาวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหาจากสุภาษิตพระร่วงกันค่ะ คำสอนในสุภาษิตพระร่วงเป็นการสอนอย่างกว้างๆ ครอบคลุมทั้งคติทางโลกและทางธรรม สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน จึงทำให้สุภาษิตพระร่วงมีคุณค่าทางด้านเนื้อหา ซึ่งแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ ข้อคิดและคติทางโลก และข้อคิดและคติทางธรรมค่ะ สำหรับข้อคิดและคติทางโลกนั้นนะคะ มีเนื้อหามุ่งสอนให้รู้จักดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตน ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเหมาะสมค่ะ เช่น สุภาษิตที่ว่า คิดแล้วจึงเจรจา หมายถึงให้รู้จักคิดก่อนพูด เป็นการสอนให้เห็นถึงความสำคัญของการพูดนั่นเองค่ะ และ ข้อคิดและคติทางธรรมนะคะสำหรับสุภาษิตพระร่วงนั้น มีคำสอนที่เชื่อมโยงกับหลักศาสนา จริยธรรม และคุณธรรม ยกตัวอย่างสุภาษิตที่ว่า สร้างกุศลอย่างรู้โรย เป็นการสอนให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สอนให้มีศีลมีธรรม และมีความเมตตานั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าคำสอนจากสุภาษิตพระร่วงนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดและคติทางธรรม หรือข้อคิดและคติทางโลกก็ดี ทุกข้อล้วนสอนให้คนที่ปฏิบัติตามทุกคนเป็นคนดี สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้คุณค่าด้านวรรณศิลป์กันค่ะ การวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ คือการวิเคราะห์ศิลปะในการเลือกใช้ถ้อยคำที่ปรากฏในคำประพันธ์ค่ะสำหรับสุภาษิตพระร่วงนั้น แต่งด้วยร่ายสุภาพที่มีสัมผัสคล้องจอง จดจำง่าย มีความไพเราะ และยังให้ความรู้เรื่องคำศัพท์ และสำนวนเก่าๆ ซึ่งทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของภาษา ที่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นเองค่ะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ของสุภาษิตพระร่วงนั้น สามารถวิเคราะห์ได้เป็น3หัวข้อหลักๆ คือ การใช้คำน้อยแต่กินความมาก การใช้คำศัพท์คำเดียว และการสรรคำค่ะ มาเรียนรู้หัวข้อแรกกันเลยนะคะ นั่นคือการใช้คำน้อยแต่กินความมาก เนื่องจากสุภาษิตพระร่วงแต่งด้วยร่ายสุภาพ ซึ่งมีข้อจำกัดเรื่องจำนวนคำ ทำให้ในแต่ละวรรคจำเป็นต้องใช้คำน้อย แต่ให้ได้ใจความมาก ผู้อ่านจะต้องตีความให้ถูกต้อง จึงจะเข้าใจความหมายที่แท้จริงค่ะ เช่น อย่าปลุกผีกลางคลอง หมายถึง ไม่ควรรื้อฟื้นเรื่องราวที่ได้ยุติลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ เป็นคำสอนที่เป็นความเปรียบ และแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของคนในอดีต ที่ถือกันว่าเมื่อนำวิญญาณไปถ่วงน้ำแล้ว ไม่ควรปลุกหรือเรียกวิญญาณนั้นให้ฟื้นขึ้นมาอีก อันเป็นการกระทำที่ไม่มีเหตุผล จะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างนี้คำประพันธ์เพียงแค่วรรคเดียว สามารถอธิบายความหมาย สื่อความหมาย คุมกว้างออกไปยิ่งกว่าที่กล่าวไว้นั่นเองค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ คือการใช้คำศัพท์คำเดียว การใช้คำศัพท์คำเดียว เป็นการนำศัพท์ที่มาใช้เพียงคำเดียวโดดๆ และแตกต่างจากคำที่ใช้ในปัจจุบันมาก เช่น จงเร่งระมัดฟืนไป คำว่าระมัด ปัจจุบันใช้เป็นระมัดระวัง หรือนอบตนต่อผู้เฒ่า คำว่านอบ ปัจจุบันใช้นบนอบนั่นเองค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือการสรรคำค่ะ การสรรคำที่ดีจะต้องประกอบด้วยความสง่างาม สำหรับสุภาษิตพระร่วงนั้น เป็นร่ายที่ใช้ภาษาได้อย่างกระชับ ตรงไปตรงมา และมีสัมผัสคล้องจอง จดจำได้ง่าย มีความไพเราะโดยเฉพาะการเล่นเสียงและการเล่นคำค่ะ ยกตัวอย่างการเล่นเสียง เป็นการเล่นเสียงสัมผัส ทั้งสัมผัสสระและสัมผัสอักษรในวรรคเดียวกันค่ะ เช่น อย่าเคลื่อนคลาดคลาถอย เป็นการเล่นเสียงสัมผัสอักษรคือ เคลื่อน คราด ครา หรือ อย่าตีปาหน้าไซ เป็นการเล่นเสียงสัมผัสสระ คือ อย่า ปลา และหน้านั่นเองค่ะ ส่วนการเล่นคำ เป็นการเล่นคำซ้ำ เช่น ยอคูยอต่อหน้า ยอข้าเมื่อแล้วกิจ ยอมิตรเมื่อลับหลัง จากคำประพันธ์นี้มีการเล่นคำซ้ำคำว่ายอนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เรามาสรุปกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับการวิเคราะห์คุณค่าจากเรื่องสุภาษิตพระร่วงนั้น สามารถนำมาวิเคราะห์คุณค่าได้2หัวข้อคือ คุณค่าด้านเนื้อหา และคุณค่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ และสุภาษิตพระร่วงนั้นนะคะ แม้จะเป็นวรรณคดีที่มีขนาดสั้น แต่คุณค่านั้นมีมากมาย ด้วยได้ให้แนวทางในการปฏิบัติตนที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรียนจบลงไปแล้วนะคะสำหรับสุภาษิตพระร่วง และในคลิปหน้าคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ